ดูนั่นอะไร เอชาเอชานี่เธอจ๋าดูนั่นอะไร ชายรูปงามกว่าใครเอ้ยชายรูปงามกว่าใครที่แท้ที่ไหนเขาเป็นกระเทย สองโจคูซามาแล้วนะมา มาแล้วนะ
ป้อมสั้นรีบมาไวฉันจะรีบไปรำวงไม่ต้องทำหน้างงทำหน้าโง่นะไอ้นี่
เอ๊ะสูงโปงลูกพี่ฉันวันนี้มันวันอะไร มีเหตุสำคัญใดทำไมแต่งหล่อเท่านี้ดูสิผมทรงเก๋มาตรเทเสียจริงเสื้อผ้าก็ดูสิช่างหล่อจริงๆนะลูกพี่
โธ่ป้อมสั้นลูกน้องฉันมาถามวันนี้วันอะไรก็วันนี้วันศุกร์ไงไม่บอกไซใครก็รู้
เอาวันศุกร์หรือนี่แสดงว่าก่อนหน้านี้วันดิบหรือไง
ชอบตรงนี้
ฉันว่า
ลูกพี่ของฉันไปไประวงกันเอ้ยไปไประวงกันสาวรำวงนั้นงดงามจริงเอ้ย